สวัสดีตอนเช้าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ตื่นมาก็ไปเปิดม่านรับแสงแดดรับลม อีกไม่กี่วันก็จะหมดปี 2025 ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดอย่างที่คิดไว้ แต่อย่างน้อยเป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งใจคนทั้งการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองบ้าง ในหลาย ๆ เรื่อง ปีนี้ถือว่าได้บทเรียนราคาแพง แต่ปีหน้าที่กำลังจะมาถึงเราจะตั้งใจแล้วว่าต่อจากนี้เราจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง มีสติทุกการตัดสินใจ และรักตัวเองให้มากที่สุด ยอมรับว่ายกเดือนธันวาเป็นเดือนโปรดเดือนเดียวในปี ต่อให้ชอบความรู้สึกการเริ่มต้นใหม่ของมกรา แต่ธันวาคือเดือนแห่งการฮีลหัวใจ ชอบทุกอย่าง ลมหนาว คริสต์มาส สีของฟ้าบรรยากาศ อาจมีเรื่องราวดีๆ รออยู่สิ้นปีก็ได้ เพราะงั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้เรื่องดีๆกำลังรอเราอยู่อีกมากมาย เทศกาลคริสต์มาสก็กำลังจะมาถึงแล้ว ส่วนใครยังไม่มีปลอกหมอนลายคริสต์มาสน่ารักแบบนี้ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ราคาหลักสิบ ให้ฟีลอบอุ่น เต็มไปด้วยสีสันที่สดใส ตอนเช้าแบบนี้กาแฟอุ่นๆ สักแก้วคือดีเลยค่ะ กินเหมือนเดิมเป็นกาแฟคั่วเข้มของ Sunset นะคะ เข้าเครื่องแล้วก็กดมาค่ะ หอมละมุนมาก จากนั้นมาทำความสะอาดห้องครัวค่ะ กับข้าวตอนเที่ยงวันนี้ก็ทำเป็นแกงจืดหมูสับ วุ้นเส้นยัดไส้แตงกวาค่ะ แล้วก็โรยกระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมแค่นี้เลย ก็เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ค่ะ ทำแบบนี้คือน้ำซุปจะหวานแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ กินเสร็จก็แต่งตัวค่ะไปทำธุระในเมืองสักหน่อย ตอนกลับก็เติมขนมเลยค่ะ อาหารมื้อค่ำวันนี้ก็กินเป็นไข่เจียวค่ะ ราดซอสมะเขือเทศแล้วก็มิกซ์เบอร์รี่